เธอก็จะอยู่ในชุดแสกนะฮะอย่างนี้เขาเรียกว่าเป็นเดรสนะฮะชุดแสกธรรมดาสีขาวนะคะแล้วก็ คาดเข็มขัดอย่างนี้ ราคาอย่างนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเราใส่สูททับเข้าไปนะฮะ ปึ๊บนั่น ก็เป็นสูทธรรมดานะฮะ เข้ารูปเล็กน้อยนะคะแล้วก็ตัวยาวนะฮะมาเสมอสะโพกในลักษณะแบบนี้นะคะเห็นไหมคะว่าก็สามารถที่จะ ดูเป็นทางการขึ้นมาได้เลยทันทีนะฮะอ่ะหรือว่าจะติดกระดุมนะคะ ก็จะทำให้ดูเป็นทางการมากขึ้น อ่ะลองติดข้างเดียวอย่างนี้ละกัน มันจะทำให้คุณเนี่ยมีเชฟมากยิ่งขึ้นเห็นไหมคะก็จะดูสวยงามดี ในลักษณะแบบนี้จะเห็นว่าสูทตัวนี้เนี่ยมีลูกเล่นนะคะ เขาเรียกว่าเป็นการยก เก๋ดีมากๆอ่ะดูข้างๆนะจะเป็นการยกส่วน ไหล่เนี่ยนะฮะแยก เหมือนแยกชิ้นนะฮะ กับตัวแขนข้างในนะฮะแบบนี้ดูเท่ดีนะคะเหมาะมากสำหรับคนที่ไหล่ลาดๆนะก็จะดูสง่าผ่าเผย ละค่ะดูในลักษณะแบบนี้แล้วนะฮะก็สามารถที่จะดูเป็นทางการได้ตัวเดิมค่ะประเดี๋ยวเราจะไปดูนะคะ แบบลักษณะ วันสบายๆก็สามารถจะใช้ได้ด้วยเช่นกัน สูทตัวเดิมนะฮะเราไปใส่กับเสื้อโปโลอย่างนี้ แล้วก็นุ่งกางเกงยีนที่เป็น skinny แบบนี้นะคะ ข้อผิดพลาดอันหนึ่งนะฮะในการที่เราจะใส่สูทในลักษณะแบบนี้เนี่ยนะฮะถ้าดูตัวสูทนะคะถ้าดูตัวสูทกว้างออกมานิดหนึ่งอย่างนี้นะคะอ่ะลองหันไปตรงนี้อ่ะเอาทำดีๆค่ะทำดีๆค่ะตัดมาดีๆอ่ะตัวสูทแบบนี้นะคะถ้าตัวสูทแบบนี้นะคะ ไม่ยาวนะคะ สั้นอย่างนี้เราต้องเอาเสื้อตัวไหนเนี่ยเข้าไปไว้ในกางเกงนะคะต้องเอาเข้าไปไว้ในกางเกงพับไว้ในเข้าไปไว้ในกางเกงแบบนี้นะฮะอ่ะ แล้วก็ปล่อยไว้เห็นไหมคะว่าเส้นของลายของเสื้อที่โปโลนะคะกับเสื้อสูทเนี่ยมันไม่ตีกัน แต่ถ้าสมมุติว่าเสื้อสูทของคุณเนี่ยยาวลงมาถึงตรงนี้นะคะคุณก็สามารถที่จะปล่อยอันนี้ออกมาได้เสื้อตัวไหนปล่อยได้นะคะดังนั้นเราไม่ต้องการให้มันมาตีกันเกยกันในลักษณะแบบนี้เห็นไหมคะว่าลองหมุนดูนะคะว่า สูทตัวนี้นะคะก็สามารถที่จะใช้ได้นะกับลำลองในลักษณะแบบนี้ไปดูอีกชุดหนึ่งนะฮะอันนี้เป็นลำลองเราใช้กางเกง3ส่วนนะฮะในการที่มาอยู่กับสูทตัวนี้แล้วก็เราเปลี่ยนข้างบนเนี่ยให้ดูเป็นในลักษณะ เสื้อเชิ้ตนะฮะซึ่งมี ดีเทลนะรายละเอียดของเสื้อผ้าเนี่ยเป็นในลักษณะแบบมีระบายบ้างนะมีเป็นแบบพันคอขึ้นมาบ้างนี้เป็นต้นอ่ะก็สวยงามดีนะเป็นอีกรูปแบบหนึ่ง